สวัสดีครับวันนี้มาพบกับเก่งนะครับจากช่องมิตซูมหาชนนะครับ วันนี้อาจจะเสียงอึกทึกนิดนึงนะครับผมนะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมาพบกับ TRITON อีกแล้วนะฮะโอ้แต่คันนี้ผมบอกว่าสุดจริงๆครับสวยมากครับสวยมากมันเป็นการตกแต่งแบบ แบบแบบมาตรฐานไปแล้วนะครับก็คือ ถูกใจของลูกค้าหลายๆท่านนะครับผมก็เลยอยากจะมารีวิวให้ดูอีก เรื่อยๆนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับ จะเป็น TRITON นะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัว จี ที นะครับ จี ที ก็คือตัวรองท็อปนะครับ จี ที เกียร์ออโต้นะฮะราคารถอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะครับแต่งแบบจัดเต็มนะครับสีขาว diamond นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าทำอะไรไปบ้างนะครับ มาดูด้านหน้าครับ คอนเซปต์เดิม นะครับทุกชิ้นที่เป็นสีบรอนซ์หรือว่าเป็นโครเมียมนะครับเราจะทำให้เป็นสีดำเงาดำเงาดำด้านตรงนี้ลูกค้าเลือกได้หมดนะครับ ชายกันชนด้านล่างครับ แบบมีห่วงสีแดงนะครับ สวยงามลงตัว ตัวครอบคิ้วครับ ครอบคิ้ว จะเป็นสีดำเงานะครับแล้วก็ตัวนี้ครับจะเป็นครอบไฟตัดหมอก นะครับ ตัวนี้มันจะช่วยแยกช่องนะครับระหว่างไฟเลี้ยวกับไฟตัดหมอกนะครับ เดี๋ยวลองดูซูมไกลๆดูครับ นี่ฮะ ดุดัน นะครับดุดัน แบบนี้สวยนะครับ แล้วก็ อักษรไททันสปอร์ตครับ <laughs> เสียงดังนิดนึงครับเสียงดังนิดนึงครับลูกค้าครับต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีรถมันจอดอยู่ด้านนอกนะครับเราก็เลยจะมารีวิวให้นะฮะก็ตัวอักษรไททันสปอร์ตครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมจะมารีวิววิธีการติด ติดตัวโลโก้ตรงนี้นะครับว่าติดยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีให้นะครับแบบว่าติดเองได้ง่ายๆที่บ้านเลยนะครับ ในส่วนของด้านข้างครับ ล้อแม็กลายดอกไม้ครับขอบสิบแปด เป็นของ Fuel นะฮะ นี่ ส่วนยางก็ Monster เอ ที ทู นะครับขนาด สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบหก อ่ะ อาร์ สิบแปด ครับขออภัย สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ เลี้ยวไม่ติดซุ้มนะครับ ขับนุ่มนวลนะครับเสียงเงียบ แล้วก็ชายบันไดครับเราทำสีดำเพื่อรับกับอุปกรณ์ตกแต่งที่เราใส่เข้าไปนะครับ นี่ และในส่วนของตัวครอบกระจกครับ ตัวนี้มีตัวครอบแล้วนะครับ โดยปกติมันจะเป็นการแรปหรือไม่ก็ทำสีนะครับมันอยู่ไม่ค่อยทนตอนนี้ก็ใช้ตัวครอบมันจะทนกว่านะครับ กันศาสตร์ราวหลังคานะครับ ตัวนี้ติดตั้งมาเพื่อความสวยงาม ตัวครอบมือดึงประตูนะครับเบ้ารองมือนะครับ สติ๊กเกอร์ลายแอดลีด ซุ้มล้อหน้าหลังนะครับตัวนี้จะเป็น roll bar ทรงสปอร์ตนะครับแบบมีแถบแดง ในส่วนของ roll bar นะครับลูกค้าสามารถเลือกได้นะฮะจะเป็นทรงนี้ก็ได้นะครับทรงสปอร์ตแบบมีแถบแดงก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นทรงศูนย์ ทรงเดียวกับของศูนย์เลยนะครับ หรือ เป็น roll bar เหล็กแขนสั้นแขนยาวก็ได้ครับขึ้นอยู่กับความชอบของลูกค้านะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังครับ ตัวนี้ก็จะเป็นครอบไฟท้ายครับครอบไฟท้ายดำเงา นี่ ตอนนี้เริ่มมีแบบออกมาให้เราเลือกหลายแบบแล้วนะครับทั้งดำด้านดำเงาดำด้านขีบสีแดงนะครับมีให้เลือกหลายแบบลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับเป็นแบบเคปล่าก็ได้ สีกันชนหลัง ตัวนี้เราต้องทำให้มันรับกับอุปกรณ์ตกแต่งนะครับเพราะว่าถ้าเราแต่งแบบตัดดำแล้วแล้วตรงนี้ยังเป็นสีบอลเป็นสีโคม มันก็จะมานะครับมันจะไม่รับกันนะครับเราก็ทำให้มันเป็นสีดำซะนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ครับ ครอบมือดึงอ่าครอบมือเปิดกระบะหลังนะครับ คราวนี้เดี๋ยวก็ไลฟ์อัดอัดคลิปเสร็จนะครับเดี๋ยวก็เอาไปล้างครับเตรียมส่งมอบให้ลูกค้า เดี๋ยวเราดูมุมกว้างๆครับ โหดไหมครับแบบนี้ นะครับ นี่ ไล่มาเลยครับ แต่งสไตล์เดียวกับแอดลีดนะครับ แต่งสไตล์เดียวกับแอดลีด แอดลีดคันละล้านกว่านะครับแต่ว่าถ้าเราตกแต่งแบบนี้นะครับเราสามารถเลือกรุ่นรถได้นะครับไม่ว่าจะเป็น จี แอล เอ็กซ์ จี แอล เอส จี ที หรือว่า จี ที Premium นะครับเราสามารถเลือกได้นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในกันสักนิดนึงครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว จี ที ครับ จี ที ก็จะมีในส่วนของเบาะหนัง นะครับ เบาะหนัง กล้องรอบคันนะครับ กุญแจนิรภัยนะครับเป็นปุ่มกดสตาร์ท เดี๋ยวเรามาดูห้องโดยสารด้านหลังกันหน่อยครับ นี่ครับ นั่งสบายครับ ไม่อัด อุปกรณ์ service ต่างๆจะอยู่ด้านหลังเบาะ นี่ครับ มาครับ เป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้นะครับ มีในส่วนของ สกู๊ปฝากระโปรงออกมาแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่มีลูกค้าที่ ที่ติดตั้งในส่วนของสกู๊ปฝากระโปรงนะครับเดี๋ยวถ้ามีนะครับ ผมจะมารีวิวให้ดูนะครับว่าติดออกมาแล้วมันสวยขนาดไหนนะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถยนต์มิตซูบิชินะครับ ทุกรุ่น ปาเจโร่ไททันนะครับตัวเตี้ยตัวสูงนะครับผม อ่า Xpander Xpander Cross นะครับ แอสทาร์มิลาดนะครับ inbox เข้ามาคุยรายละเอียดกันได้นะครับ ผมยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ สอบถามแคมเปญสอบถามข้อมูลนะครับ สอบถามอัตราการผ่อนส่วนลดต่างๆนะครับยินดีครับเข้ามาคุยกันได้ครับ ก็ผมต้องขอฝากช่องมิตซูมหาชนด้วยนะครับยังไงฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับผมทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะครับ ก็มีอะไรก็โทรมาได้เลยครับยินดีครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ